ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน BB SHOP 34 นะครับ จะให้เพื่อนๆชมแลกเกอร์ตัวใหม่นะครับ เพิ่งเข้ามาในร้านเราเลยนะครับ เป็นยี่ห้อ HB Body นะครับ สินค้าจากทวีปยุโรปนะครับ เป็นเกรดสองหนึ่งเกรดพรีเมียมเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะมีความเงาฉ่ำนะครับ ไม่ต้องผสมทินเนอร์นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องผสมทินเนอร์เลย เดี๋ยวเราจะผสมตัวแลกเกอร์กับตัว hard กันเลยนะครับ โดยเดี๋ยวรอบนี้ผมจะใช้ถ้วยตวงสี ถ้วยตัวนี้ก็จะมีหลายอัตราส่วนนะครับ ทางเราก็มีจำหน่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ช่องนี้สองหนึ่ง ในขีดสองหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีสามปริมาณนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะใช้น้อยใช้มากนะครับ เดี๋ยวผมจะผสมของช่องนี้นะครับสองร้อยมิลลิลิตร เดี๋ยวเราเทแลกเกอร์ไปที่ขีด A นะครับ แล้วก็ตัว hard ไปที่ขีด B ตัวนี้ก็จะผสมง่ายเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีความแข็งแรงไม่แตกหักง่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้กับสตาร์นะครับ หัว หนึ่งจุดสี่ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่างานจะออกมาสวยเงาขนาดไหนนะครับ ไปชมกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็สู่ขั้นตอนพ่นแลกเกอร์แล้วนะครับ ก็เราลบเม็ดเม็ดฝุ่นแล้วก็ติดสติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะเคลือบแลกเกอร์ทับสติกเกอร์เลย เดี๋ยวเราไปขั้นตอนพ่นแลกเกอร์กันเลยนะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นแลกเกอร์เกรดสองหนึ่งนะครับ เป็นรหัส ซี แปดเก้าสี่ นะครับ จัดว่าเป็นเกรดพรีเมียม แล้วก็เป็นตัวท็อปของแบรนด์ HB Body เลยนะครับ ตัวนี้จะมีโดดเด่นอีกหนึ่งอย่างก็คือ จะให้ความเงาฉ่ำ โดยเราพ่นแค่หนึ่งเที่ยวครึ่งเท่านั้นนะครับ จะทำให้เป็นการประหยัดแลกเกอร์ด้วยนะครับ
ตอนนี้ผมเทแลกเกอร์แล้วนะครับ ทีแรกบอกเพื่อนๆว่าจะใส่ที่ปริมาณสองร้อยมิลลิลิตรนะครับ แต่ทีนี้ผมคิดดูแล้วแลกเกอร์ราคาแพงครับ ผสมทีละนิดก่อนดีกว่าเดี๋ยวเหลือนะครับ ก็ไปที่ร้อยมิลลิลิตรเนี่ยครับ ขีด A ร้อยมิลลิลิตรตรงที่สองหนึ่งครับ เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ พอเราเทเนื้อแลกเกอร์เสร็จเราก็ตามด้วย hard เราค่อยๆเทนะครับ เดี๋ยวเทเกินแล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับ เราก็ถึงขีด B ตัวนี้ผมจะ ไม่ผสมทินเนอร์นะครับ ตามคำแนะนำของผู้ผลิตนะครับ แล้วเราก็คน ถ้วยนี้มันก็จะใช้งานง่ายกว่าไม้วัดนะครับ แต่ ที่ผม ลองผสมสีรองพื้นมันจะดูยากนิดนึง ถ้าเกิดเป็นสีรองพื้น ที่มีเนื้อเยอะๆครับ มันจะดูขีดยาก แต่เกิดสีจริงกับแลกเกอร์นี่ ใช้งานง่ายมาก พอเราคนเข้ากันแล้วเนี่ยเราก็ปิดฝา เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมกาพ่นสีแล้วก็ปั๊มลมไว้นะครับ
ชิ้นงานแรกก็จะเป็นโมเดลตัวอย่างสีของทางร้านเรานะครับ รอบแรกนี้เราก็พ่นให้ทั่วครับ ยังไม่ต้องเงาฉ่ำนะครับ เราพ่นสักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เรียกว่าครึ่งเที่ยวครับ เราพ่นไปก่อน อันนี้ก็จะเป็น แข้งครอบสายพานออโตเมติกนะครับ เหมือนกันครับ เราก็พ่นให้ทั่วเก็บขอบ เก็บซอกตามชิ้นงานก่อนนะครับ ยังไม่ขึ้นเงาฉ่ำ ยังไม่ต้องไปเค้นมันนะครับ เดี๋ยวมันจะเกิดการไหลหรือเดือดนะครับ แต่แลกเกอร์ตัวนี้เนี่ยที่ผมลองลองใช้เนี่ย เอ่อ จะ ไม่เดือดง่ายนะครับ สังเกตผิวงานนะครับ มันยังไม่ฉ่ำ ต่อไปเป็นงานกระบอกโช้คนะครับ เป็นสีบอล สีบอลนี้ต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่าสีบอลเป็นเฉดสีที่ดูน้ำแลกเกอร์ยากนะครับ ขออภัยนะครับ ตกเฟรมครับ มุมกล้อง อันนี้ผมก็ติดสติกเกอร์ด้วยนะครับ ก็คือเคลือบทับเลย ส่วนไหนที่ยังไม่ได้ตึงผิวก็ เก็บให้ดีครับ อันนี้เป็นรอบสองแล้วนะครับ รอบสองเนี่ยสังเกตดูก็คือผมจะ กด ให้ให้ฉ่ำเลยนะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งเที่ยวก็รวมเป็นเที่ยวครึ่งครับ อันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ตอนนี้ เซ็ตตัวแล้วนะครับ สัมผัสแห้งสัมผัสได้แล้ว มันก็ได้ความเงาประมาณนี้เลย ไม่ได้ถ่ายตอนที่มันเปียกๆฉ่ำๆนะครับ อันนี้คือสัมผัสได้แล้วนะครับ แต่ก็ต้องทิ้งไว้ สองถึงสาม วันครับ เดี๋ยวจะมา double clear กัน ข้อดีของแลกเกอร์ตัวนี้ก็ จะพ่น น้อยเที่ยวกว่าแลกเกอร์ทั่วไปนะครับ อันนี้ผมพ่นแค่เที่ยวครึ่งนะครับ ตามคำแนะนำของผู้ผลิตนะครับ มันก็ตึงใสเลย เดี๋ยวงานนี้ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการ double clear อีกชั้นนะครับ ต้องรอให้แลกเกอร์เซ็ตประมาณ สองถึงสาม วัน แล้วก็ ขัดเปิดหน้าแลกเกอร์แล้วพ่นแลกเกอร์อีกรอบนะครับ เรียกว่า double clear แต่เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆชม เป็นการแนะนำแลกเกอร์ตัวใหม่นะครับ เพิ่งเข้ามาทางร้านเราเลย เป็นสินค้าจาก ยุโรปนะครับ อันนี้ผม confirm แล้ว เงามากครับ ยังไงสอบถามราคาหรือรายละเอียดได้ที่ร้าน BB SHOP 34 จำหน่ายสีพ่นรถนะครับ สีสดๆนี้ก็สวยนะครับ เปล่งประกายครับ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ อ่าลืมให้เพื่อนๆดูนะครับ แลกเกอร์ที่ผมผสมไปตอนแรกเนี่ย หนึ่งร้อย อ่า ช่องที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับ ยังเหลือนะครับ คือประหยัดมากครับ แลกเกอร์ยี่ห้อนี้